สวัสดีครับ มาพบกันในหน่วยที่ 50 นะครับนักเรียน หน่วยที่ 50 คือหน่วยสุดท้ายแล้ว หน่วยที่ 50 นะครับ หนูน้อยตาวิเศษครับ มี 5 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรก กิจกรรมถังขยะหลากสีนะครับ กิจกรรมที่ 2 ทิ้งให้ถูกถัง กิจกรรมที่ 3 การกำจัดขยะที่ถูกวิธี กิจกรรมที่ 4 เด็กดีรักโลกนะครับ กิจกรรมที่ 5 นะครับ ถุงผ้าลดโลกร้อนครับ สวัสดีครับ มาพบกันในกิจกรรมที่ 1 นะครับ กิจกรรมถังขยะหลากสีนะครับ ตอนนี้นะครับให้ผู้ปกครองแนะนำหรืออธิบายขั้นตอนการทิ้งขยะ และข้อควรระวังให้กับเด็กๆนะครับ เสร็จ ต่อจากนี้นะครับ ให้ เด็กๆระบายสีถังขยะตามที่กำหนดให้นะครับผม ตามสีที่กำหนดให้เลยนะครับผม สวัสดีครับ กิจกรรมที่ 2 นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ให้ผู้ปกครองอธิบายเพิ่มเติมให้กับเด็กฟังนะครับ ว่าในแต่ละวันมีคนทิ้งขยะมากมาย ทั้งขยะเปียก ขยะทั่วไป ขวดพลาสติก ขวดแก้ว แล้วก็ให้ผู้ปกครองแนะนำเด็กว่าแยกขยะแบบไหนนะครับผม ต่อไปนะครับให้เด็กลากเส้นนำขยะที่สามารถ ไปรีไซเคิลได้ หรือขยะทั่วไปไปทิ้งในถังขยะให้ถูกต้องนะครับผม
ในเรื่องของการกำจัดขยะที่ถูกวิธีนะคะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เราจะได้เรียนรู้กัน แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำกันก่อน ในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า reduce reduce แปลว่า ลดการใช้นะคะ หรือว่าใช้ให้น้อยลงนั่นเอง ไปสะกดพร้อมๆกันเลย R E D U C E reduce แปลว่า ลดการใช้หรือใช้ให้น้อยลงนะคะ ไปสะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกัน R E D U C E reduce แปลว่า ลดการใช้นะคะ หรือว่าการใช้ให้น้อยลงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของ การกำจัดขยะที่ถูกวิธีกันนะคะ วิธีที่เราจะใช้กันในปัจจุบันนะคะ เด็กๆสงสัยไหมว่าเวลารถขยะนะคะ มาเก็บขยะจากบ้านเราไป แล้วเขาจะเอาไปที่ไหน ใช่แล้วเขาก็จะเอาไปที่บ่อขยะนะคะ ไปรวมกันไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ แยกออกเป็นแต่ละประเภทนะคะ เมื่อได้กองขยะที่แยกประเภทแล้วนะคะ ส่วนที่เขานำไปใช้ต่อไม่ได้นะคะ ก็จะต้องนำไปทำลายก็คือนำไปฝังในหลุมแบบนี้นะคะ ต้องเป็นหลุมขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ขยะที่ย่อยสลายได้ยากนะคะ เช่นขยะที่เป็นถุงพลาสติกหรือว่าโฟมต่างๆนะคะ ก็จะนำไปฝังไว้แบบนี้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าจะย่อยสลายไปจนหมดนะคะ อย่างเช่นถุงพลาสติกนะคะ ใช้เวลาหลายร้อยปีเลยนะคะ กว่าจะย่อยสลายไปได้ โอ้โห เด็กๆรู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ควรที่จะลดปริมาณขยะนะคะ ที่เป็นพวกพลาสติกนะคะ โฟม หรือสิ่งของที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ หรือใช้เวลานานในการย่อยสลาย เราควรมาใช้ของที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายนะคะ และวิธีที่ไม่ควรทำอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือการเผาขยะนั่นเอง เพราะว่าควันนะคะที่เกิดจากการเผาขยะเนี่ยลอยไปในอากาศนะคะ เมื่อมีปริมาณมากๆ ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนนะคะ แถมยังเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ อากาศของเราก็จะไม่สดชื่นไม่สบาย ถ้าเกิดขยะบางชนิดนะคะ ที่มีอันตราย เมื่อโดนไฟเผาไปแล้วก็อาจจะระเบิดอุ้มได้เลยนะคะ อย่างเช่นถ่านไฟฉายนะคะ หรือว่าจะเป็นไฟแช็กนะคะ ที่ยังมีแก๊สอยู่ด้านในก็อาจจะทำให้ระเบิดได้ เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ และคุณครูมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ด้วย ก็คือมี 3 ข้อด้วยกัน ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับไปใช้ใหม่ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ การจะใช้ให้น้อยนะคะ ก็จะทำได้ดังนี้ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ ทานอาหารให้หมดจาน ใช้แก้วส่วนตัว ใช้กล่องอาหารส่วนตัว การใช้ให้น้อยลงของเด็กๆนะคะ อาจจะเป็นการใช้ดินสอใช้ยางลบนะคะ แท่งเดียว แท่งเดิมจนหมดนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยแล้วแม่มันไม่ดีแล้วค่ะพ่อคะ หนูอยากได้แท่งใหม่ แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ถ้าซื้อใหม่แท่งเก่าก็ต้องกลายเป็นขยะแน่ๆเลย และต่อไปนะคะ เป็นการใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราสามารถนำสิ่งของเหล่านั้นนะคะ กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นนะคะ เสื้อผ้าตัวเก่าเนี่ยของเรานะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปบริจาคได้ หรือว่าจะเป็นหนังสือนิทานนะคะ ต่างๆก็สามารถนำไปขายนะคะ แล้วก็ค่อยไปซื้อเล่มใหม่ได้ คนอื่นก็จะได้นำไปใช้นะคะ ไปอ่าน และเด็กๆยังสามารถนำขยะเหล่านั้นนะคะ ไปปรับไปประดิษฐ์ให้กลายเป็นสิ่งของชิ้นใหม่ได้ด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำกลับไปใช้ใหม่นั่นเอง วิธีนี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการนะคะ ต้องเข้าไปผ่านกระบวนการหลายกระบวนการเลย อย่างเช่นนะคะ ขวดแก้วที่แตกแล้วเขาก็จะสามารถนำไปผ่านกระบวนการ แล้วก็แปรรูปออกมาเป็นรูปแบบอื่นนะคะ หรือว่าจะเป็นขวดในรูปแบบใหม่ หรือว่าจะเป็นกระดาษนะคะที่เราเขียนไปแล้วนะคะ หลายๆแผ่นหลายๆหน้าเนี่ยเขาก็สามารถนำไปผ่านกระบวนการ แล้วก็ออกมาเป็นกระดาษใหม่ได้ เริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อนเลยนะคะ แยกขยะให้ถูกประเภท เพื่อลดการทำงานของพี่ๆที่มาช่วยเราเก็บขยะจากบ้านเรานะคะจำ3ข้อให้ขึ้นใจเลยนะคะ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับไปใช้ใหม่ ถึงเราจะกำจัดขยะให้หมดไปจากโลกของเราไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับผมมาพบกันในกิจกรรมที่ 4 นะครับ กิจกรรมเด็กดีรักโลกนะครับ กิจกรรมนี้ให้ผู้ปกครองอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ให้เด็กฟังว่าขยะบางชนิดมีประโยชน์ เช่น ขยะจากเศษผักสามารถนำไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้ ขยะจากขวดพลาสติกสามารถนำไปทำสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้ได้ หรือทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ส่วนขยะจากถุงพลาสติกทำให้เกิดมลพิษเพราะย่อยสลายยาก จากนั้นนะครับให้เด็กๆระบายสี ตามใจชอบให้สวยงามนะครับผม กิจกรรมที่ 5 นะครับ กิจกรรมถุงผ้าลดโลกร้อนนะครับ กิจกรรมถุงผ้าลดโลกร้อน อันนี้ให้ผู้ปกครองอธิบายเพิ่มเติมว่ามีปัญหาขยะมากมายนะครับ และการลดขยะสามารถทำได้โดยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับ ต่อมานะครับ ให้นักเรียนระบายสีถุงผ้าให้สวยงามนะครับ